สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ ปลากระพงสามรสนะคะ ทีนี้ปลากระพงเราซื้อมาเราก็ซื้อเป็นเนื้อเราก็มาหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้ซื้อมาเป็นชิ้นเราก็มาหั่นเป็นชิ้น อย่างนี้นะคะเป็นมันร้อนเราก็ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วเราก็เอาปลากระพงลงไปนะคะเอาน้ำมันร้อนๆ ให้เขาเจียมแล้วค่อยมากลับข้างนะคะ ที่เราใส่เกลือลงไปเนี่ย น้ำมันร้อนๆเราใส่เกลือลงไปแล้วก็ เอาตะหลิวเนี่ย เขี่ยให้ทั่วๆเวลาเราทอดปลาปลาเขาจะไม่ติดกระทะนะคะ เจียมแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาตักพักใส่ชามค่ะ ทีนี้เราก็เอาพริกที่ตำนะคะ นี่แล้วก็ เดี๋ยว ใส่เร็วไปหน่อยต้องใส่กระเทียมก่อนค่ะ กระเทียมก่อนนะคะ นะ หยิบผิดไปไม่เป็นไร กระเทียมก่อนนะคะแล้วค่อยใส่พริกค่ะ เอาพริกลงไปผัดให้เขาหอมก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ น้ำตาลปี๊บนะคะน้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำมันหอยสักหน่อยนะคะ ใส่น้ำสักหน่อยนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ ทีนี้เราก็ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะเคี่ยวจนกว่าเขาจะออกข้นๆหน่อย ทีนี้เราก็ลองชิมดูนะคะว่ารสชาติ รสชาติให้3รสนะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน เราจะใส่น้ำตาลอีกนิดนึงค่ะ ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ น้ำส้มสายชูอีกหน่อยนะคะ คนแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราก็จะใส่ ต้นหอมค่ะก็ปิดเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามา จัดใส่จาน ทีนี้เราก็มาราดใส่ในตัวปลานะคะ ผักชีค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะลองทำดูนะคะแล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ